ปวงเทพพยดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ อันประกอบด้วย ท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิบดีแห่งจาตุมหาราชิกาเทวภูมิ สมเด็จพระอมรินทราเทวาธิราช อธิบดีแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวภูมิ สมเด็จท้าวสุยามาเทวาธิราช อธิบดีแห่งยามาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสันตดุสิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งดุสิตาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสุนิมิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งนิมมานารตีเทวภูมิ และสมเด็จท้าวปรนิมิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งปรนิมิตวสวัตตีเทวภูมิ อีกทั้ง รูปพรหมสิบหกชั้น และอรูปพรหมสี่ชั้น อันประกอบด้วย รูปพรหม ปริสัชชา ปุโรหิตา มหาพรหมา ปริตาภา อัปปมานาภา อัภัสรา ปริตสุภา อัปปมานสุภา สุภกิณหา เวหัพลา อสัญญีสัตตา อวิหาสุทธาวา อตปาสุทธาวา สุทัสสาสุทธาวา สุทัสสีสุทธาวา และรูปพรหม อกนิฏฐสุทธาวา อรูปพรหม อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ขอเหล่ารูปพรหม และอรูปพรหมทั้งหลาย ปวงเทพพยดาชั้นฟ้าสวงสวรรค์ จงมันประชุมพร้อมกัน เพื่ออนุโมทนาในมหากุศล ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่จะได้ประกอบพิธีตัดปอยผม ในการบัดนี้ เรียนเชิญนาคหน่อแก้วเปรียญธรรมทุกท่าน หันหน้าเข้าหาผู้ปกครอง เรียนเชิญนาคหน่อแก้วเปรียญธรรมนั่งลงบนเก้าอี้ และวางพานที่บริเวณด้านหน้าหรือเก้าอี้เรียนเชิญครับ
ที่ด้านหลังของนาคธรรมทายาท เราจะยังไม่ตัดปอยผมนะคะ จะตัดปอยผมหลังจากที่สิริมงคลคล้องกลับขึ้น ขอให้จรดกรรไกรที่ศีรษะของนาคธรรมทายาทแล้วอยู่นิ่งๆกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ในตอนนี้เพื่อเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนผู้ปกครองหนึ่งท่านเท่านั้นครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนผู้ปกครองหนึ่งท่านเท่านั้นที่ยืนขึ้น ส่วนท่านอื่นๆนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ส่วนท่านอื่นๆขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงนะครับ
ที่ไม่เคยมีใครไป จงก้าวเดินต่อไป ก้าวเดินต่อไป เพื่อให้ถึงเส้นชัยที่เธอ
ได้กล่าวไว้ว่า ให้เธอเพียรทำใจ นิ่งสงบ ไม่คาดหวังได้พบอะไรใหม่ เป็นใจเพียงไม่อยากได้ต่อสิ่งใด ก็จะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ หากมองพระ ต้องเห็นพระ แน่ลูกเอ๋ย มองนิ่งเฉยท่านจะเผยมาให้เห็น ลูกได้เห็น ค่อยๆเห็น ถ้าเย็นใจ มองเรื่อยไป ในไม่ช้า ชัดแจ๋วเลย เมื่อเห็นแล้วทำต่อไป อย่าประมาท หากพลั้งพลาด อย่าเสียใจ ทำ ภิกษุไม่พึงสำเร็จโดยการบรรลุกับอนุสัมปัน ท่านคงรู้ที่ควรนอนนั่ง วันนั้นสามเณรราหุล หาที่นอนไม่ได้ จึงนอนในวัจกุฎีหรือห้องน้ำ ในเวลาค่อยรุ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตื่นบรรทม แล้วได้เสด็จไปที่วัจกุฎี พอถึงพระองค์จึงทรงพระกาสะ สามเณรราหุลได้กระแอมรับ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามขึ้นว่า ใครอยู่ในวัจกุฎีนี้
สามเณรราหุลได้กราบทูลว่า ข้าพเจ้าสามเณรราหุลขอรับ ทำไมจึงถึงมานอนที่นี้เล่า สามเณรราหุลกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ ในเวลานั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เราอนุญาตให้นอนตามมุ้งอุปสัมปันได้สองถึงสามคืน ถ้าหากเกินกว่านั้นต้องอาบัติปาจิตตี ในเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า สามเณรราหุลเป็นผู้ว่าง่ายและไม่มีมานะถือตัวว่าเป็นหน่อเนื้อชนกษัตริย์ เพราะความไม่มีทิฏฐิมานะ จึงทำให้มีคนเคารพนับถือ และนอกจากนั้นท่านก็เป็นผู้รักในการศึกษาธรรมะด้วย ในโอกาสนี้ ระหว่างที่ พระอาจารย์และสามเณร ปลงผมให้กับนาคธรรมทายาท ขอเรียนเชิญนาคธรรมทายาทและผู้ปกครอง ได้หลับตา สำรวมกาย วาจา และใจของเรา ยังความบริสุทธิ์ของใจให้เกิดขึ้น ไปพร้อมๆกับเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยในโอกาส
ตั้งใจหลับตาเสมอที่เสมอ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายสบาย ตั้งใจให้นิ่งๆที่ศูนย์กลางกายใจที่เจ็ด ตึง